สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุณครู Pattama Srisaard ค่ะ วันนี้ก็เป็นชั่วโมงแรกนะคะที่เราได้เรียนด้วยกันนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับการเป็นพลเมืองดีนะคะ ตามวิถีประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนเลยนะคะว่าการที่เราจะปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีได้เนี่ยเราจะต้องรู้เกี่ยวกับสถานภาพ บทบาท สิทธิ เสรีภาพ และหน้าที่ของตัวเราเองก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับสิ่งที่เราจะต้องรู้เลยนะคะ เราจะต้องมารู้ความหมายของคำศัพท์แต่ละคำก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานภาพ บทบาท สิทธิ เสรีภาพ และหน้าที่ค่ะ เรามาดูหัวข้อที่ 1 เลยนะคะ สถานภาพนะคะ สถานภาพจะเป็นตัวที่ บ่งบอกตำแหน่งฐานะทางสังคมของเรานะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ สถานภาพที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ นั่นหมายถึงว่า พอเราคลอดออกมาจากท้องแม่ปุ๊บเนี่ยก็ติดตัวเรามาเลยนะคะ เช่นสถานภาพทางเพศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายนะคะ เชื้อชาติก็เหมือนกันค่ะ พ่อเป็นคนไทยแม่เป็นคนไทยนะคะ พอคลอดลูกออกมาปุ๊บในประเทศไทยเราก็จะได้เชื้อชาติไทยนะคะ ส่วนสถานภาพที่ได้มาภายหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นสถานภาพที่เราจะต้อง ใช้ความรู้ความสามารถของเรานะคะ ถึงจะได้มา ไม่ว่าจะเป็นสถานภาพเกี่ยวกับการศึกษา เช่น นักเรียนปัจจุบันเนี่ยอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ใช่ไหมคะ นั่นก็แสดงว่านักเรียนจะต้อง ใช้ความรู้ความสามารถของตนเอง เรียนมาตั้งแต่ป.1 2 3 4 จนมาถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ หรือว่าอาชีพก็เช่นกันค่ะ นักเรียนจะต้องใช้ความสามารถแลกมานะ อย่างเช่น ตำรวจนะคะ ทหาร คุณหมอ พยาบาล หรือคุณครูนะคะ มาดูหัวข้อที่ 2 ค่ะ บทบาทนะคะ บทบาทก็คือการปฏิบัติตนตามสถานภาพของตนเองนะคะ ตัวอย่างเช่น นางสุดสวยมีสถานภาพเป็นแม่นะคะ เพราะฉะนั้นบทบาทของคนที่เป็นแม่ก็คือการเลี้ยงดูให้ความรักแก่ลูกนะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่าในบุคคลคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีสถานภาพแล้วก็มีบทบาทที่หลากหลายนะคะ เช่นเมื่ออยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็จะมีสถานภาพเป็นลูกใช่ไหมคะ ก็จะมีพ่อมีแม่นะคะ เพราะฉะนั้นบทบาทของเรานะคะ บทบาทของคนเป็นลูกก็คือการเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ในขณะเดียวกันเมื่อเราอยู่ที่โรงเรียน สถานภาพของเราก็จะเปลี่ยนไป จะไม่ใช่ลูกแล้วนะ พอมาอยู่ที่โรงเรียนสถานภาพเราก็จะเป็นนักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นบทบาทของนักเรียนก็คือ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนค่ะ หัวข้อที่3ค่ะ หน้าที่นะคะ หน้าที่ก็หมายถึงสิ่งที่บุคคลนะคะ หรือพวกเราทุกคนเนี่ยแหละจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ตามสถานภาพ หน้าที่ที่บุคคลต้องปฏิบัตินะคะ ก็อย่างเช่น รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์นะคะ รวมไปถึงผู้ที่มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ ก็มีหน้าที่ที่จะไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ก็ถือว่ามีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าหากบุคคลทุกคนเนี่ยรู้แล้วก็ปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเองนะคะ ก็จะส่งผลให้สังคมของเราเนี่ยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ และก็ช่วยลดความเดือดร้อนภายในสังคม แต่ถ้าหากว่าต่างคนต่างทำไม่รู้หน้าที่ของตนเอง แน่นอนค่ะว่าสังคมของเราก็จะวุ่นวายแน่นอนนะ ค่ะ หัวข้อที่4ค่ะ สิทธินะคะ สิทธิคืออำนาจอันชอบธรรมนะคะ เป็นอำนาจที่บุคคลนะคะจะกระทำการใดๆก็ได้นะคะ ได้อย่างอิสระเลยนะ แต่ว่าจะต้องอยู่ภายใต้การ รับรองจากกฎหมายนะคะ อย่างเช่น สิทธิที่จะได้รับการศึกษานะคะ ขั้นพื้นฐาน อันนี้คือสิทธิที่คนไทยทุกๆคนได้รับนะคะ แล้วก็จะมีสิทธิที่ได้รับการรักษาพยาบาลจากรัฐบาลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญนะคะ เป็นสิ่งที่บุคคลได้มาโดยกฎหมายนะคะ ได้มาโดยกฎหมายทำให้บุคคลมีความเท่าเทียมกันนะคะ แล้วเราทุกคนเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีความเท่าเทียมกัน เราก็มีสิทธิ์ ทุกคนก็มีสิทธิ์ เพราะฉะนั้นเราจะไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นก็ไม่ได้นะคะ ในขณะเดียวกันคนอื่นก็จะไม่สามารถที่จะมาละเมิดสิทธิ์ของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ หัวข้อที่ 5 ค่ะ เสรีภาพนะคะ เสรีภาพคือความมีอิสระในการ กระทำของบุคคลนะคะ ที่อยู่ภายใต้กฎหมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เสรีภาพในการพูดนะคะ เสรีภาพใน การนับถือศาสนา นะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นเสรีภาพของเรานะคะคุณครูขอยกตัวอย่างอย่างเช่นเสรีภาพในการนับถือศาสนานะคะ ถ้าสมมติว่าอย่าง พ่อกับแม่ของเราเนี่ยนับถือศาสนาพุทธนะคะ เราก็นับถือศาสนาพุทธเช่นเดียวกัน แต่พอเราโตขึ้นมานะคะ เราไปแต่งงานนะคะ ภรรยาของเราเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์ เราก็อยากจะเปลี่ยนไปนับถือตามภรรยาของเราเนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะเปลี่ยนศาสนาได้นะคะ เปลี่ยนกลับไปกลับมาเนี่ยก็เปลี่ยนได้ เพราะว่าตอนนี้ก็คือกฎหมายอยู่ภายใต้กฎหมายนะคะ ก็คือเป็นเสรีภาพของเรา เราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนได้นะคะ ในส่วนของการนับถือศาสนา นอกจากนี้นะคะ เสรีภาพเนี่ยยังเป็น สิ่งที่ให้อิสระไม่ว่าจะเป็นความคิดความเชื่อนะคะ ทีเนี้ยแต่ว่าที่สำคัญเลยก็คืออย่างที่บอกว่าเราเนี่ยมีอิสระในความคิด อิสระในความเชื่อ อิสระในการที่จะแสดงความคิดเห็นต่างๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีนะคะ และก็ไม่ไปละเมิดเสรีภาพของผู้อื่น ไม่ใช่ว่าเรามองว่าเรามีอิสระในการกระทำของเรา แต่การกระทำของเรามันไปส่งผลให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนแบบเนี้ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ได้อธิบายไปด้วยกันทั้งหมด 5 หัวข้อด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สถานภาพ บทบาท สิทธิ เสรีภาพ และก็หน้าที่ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีนะคะ นักเรียนดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ การเข้ารับการศึกษาอบรมนะคะ เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็น คนที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจและก็สติปัญญา นะคะ เพื่อนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข การปฏิบัติตนตามกฎหมายนะคะ ก็เพื่อที่จะสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยแก่สังคม การนับถือศาสนานะคะ และก็การปฏิบัติ ตามพิธีกรรมทางศาสนาที่ตนนับถือนะคะ ไม่ว่าจะศาสนาอะไรนะคะ ก็ ใช้ในการเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคนเรามีความมั่นคงทางจิตใจแล้ว เราก็จะสามารถควบคุมพฤติกรรมของตนเองได้ การสืบสานศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ เพื่อนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตและถ่ายทอดไปยังสังคมอื่นๆค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ ร่วมมือในการอนุรักษ์ทรัพยากร ธรรมชาติและสภาพแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ ตัวนี้ก็คือเพื่อเป็นการช่วยกันในการ ประหยัดทรัพยากรนะคะ โดยการลดการใช้นะคะ แล้วก็ หาสิ่งอื่นมาทดแทน การปฏิบัติตนตามค่านิยมที่ดีงามก็เพื่ออนุรักษ์ไว้แล้วก็เผยแผ่วัฒนธรรมอันดีงามของไทยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเกี่ยวกับเรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ กิจกรรมที่1นะคะ ก็สำหรับวันนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ